วันนี้เราจะปั่นอยู่ ริมโขงนะครับ นี่คือบรรยากาศริมโขง แขวงสะหวันนะเขตนะฮะ บรรยากาศริมโขงที่นี่ ขวามือก็คือแม่น้ำโขง นะฮะขวามือน้ำโขงนู่น มุกดาหารนะฮะ ฝั่งนู้นคือเมืองมุกดาหาร
30 ปลายกิโลเนาะ
นี่นะวันนี้ปั่นท่องเที่ยวที่
ปลายเนาะแต่ไปเนาะ
แขวงสะหวันนะเขตสปป.ลาวครับวันนี้ บรรยากาศการปั่น เพื่อชมแหล่งท่องเที่ยวต่างๆใน สะหวันนะเขตนะครับ ก็มีแหล่งท่องเที่ยว หลายแห่งนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นสวนสุขภาพเป็นสวนสาธารณะ ที่ให้บริการประชาชนมาออกกำลังกาย มาชิมบรรยากาศนะมาชมบรรยากาศนะชมบรรยากาศ ริมโขงช่วงเย็นๆนี้จะคงจะสวยงามนะพระอาทิตย์ตกดิน มองไกลๆก็จะเห็นพระใหญ่นะฮะที่วัดภูมโนรม
เอาหันไปตลาดไปกันจอดพอดีกัน อันนี้คือทะเบียนรถที
ปั่นจักรยานที่เรามา ร่วมคณะมาในวันนี้นะครับ
นะครับว่าตั้งแต่ครับขึ้นกันได้แล้วจะสบายแล้วเพราะว่ารถมันหลาย เอากันกันก็จะได้แค่ไหน ไปครับติดทางไปได้เด้อไปอย่างนี้ทางไอ้นอกคนที่นับเป็นคนจบรถที่อยู่ นี่ทั้งหนักปัจจุทั้งหนักปัจจัยนี่จะพูดแข็ง หลังจากขึ้นเขาขึ้นฟ้าแล้วแต่ภาพคนหนึ่งคนแต่เสด็จ
นี่นะฮะบรรยากาศสวยงามนะฮะเป็นรถสามล้อปั่นเนาะ เอามาโชว์มารับนักท่องเที่ยวด้วย นี่ ก็ มาต้อนรับ ขบวนนักปั่นจาก ประเทศไทยของเรารวมไปถึงนักปั่นจาก สะหวันนะเขตด้วยนะมารับที่นี่ก็ร่วมปั่นไปด้วยกัน เนี่ยบรรยากาศสวยงาม มีอาหารการกินมา ขายด้วยนะฮะ ริมสองทาง อ๋อร้านนี้ขายอะไรครับขายอะไรครับ
ขายขนมค่ะ
และ เขาเรียกขนมอะไร
ขนม บา บาร์บี้
อ๋อครับ
นี่ได้จานอาหารกัน
นี่
แม่จะไปบ้านมาเถอะวะ
นี่นะครับ
ขายอยู่ป่ะ
น้องๆสปป.ลาวน่ารักมากครับ
ร้านสาว
อ๋อหลานสาวครับผมนะฮะ นี่
ไปซิงปีเหรอ
นี่นะฮะ บรรยากาศความ อบอุ่นนะครับอบอุ่นสวยงามณจุดนี้นะฮะก็ถือว่าเป็น จุดที่มา ต้อนรับนะฮะแล้วก็ให้บริการสำหรับนักท่องเที่ยวที่ ปั่นมาที่สปป.ลาวแห่งนี้นะฮะน้องๆน่ารักมากครับ น้องๆน่ารักมากเลยนะครับ เคยได้ข้ามไปฝั่งมุกดาหารกันบ้างหรือยัง อ๋อไปเที่ยวด้วยนะครับครับ นะฮะ สวยงามมากนะฮะ เนี่ยขบวน สบายดีสบายดี กล่าวทักทายหน่อยครับ ทีละคนทีละคน
สบายดี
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 สบายดีเด้อครับเด้อ
สบายดี
สบายดีนะ ครับบ้านอยู่สวรรณเขตนี่บ่
โดยสวรรณเขตเซโน
อ๋อครับ สวรรณเขตเซโนเนาะ ครับสบายดีสบายดี สบายดี สบายดีเนี่ยชุดชนเผ่านะฮะอันนี้คือชุดชนเผ่าของเขา ชุดชนเผ่าชุดชนเผ่า นะฮะชุดชนเผ่าสวยงามมากครับสวยงามมากท่านสามารถมาชมมาเยือน ถิ่น สวรรณเขตที่นี่ได้นะฮะ สาวงามสวยงามมากนะนี่ นะฮะนักปั่นก็มาเซลฟี่มาถ่ายภาพ เป็นที่ระลึก นี่นะสวยงามแนะนำตัวหน่อยจากเผ่าอะไร
เผายัง
นี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อครับ
เผายังเราบัดนี้
เบิ่งกล้องนี่เด้อครับ
ผู้ไทยบ่หรืออย่าง
หนึ่งสอง
บ่แม่นมีเผ่าผู้ไทย
อ๋อนี่ผู้ไทย
เบิ่งกล้องนะครับ หนึ่งสอง
นี่ นะครับผู้ไทย
ไปเด้อ
อันนี้เผาอย่างเราเทิง
ลาวเทิงอ๋อลาวเทิงนี่ ลาวเทิงลาวเทิงลาวเทิง สวยงาม สวยงามฮะสวยงาม นี่นะฮะก็เป็นการแต่งกายด้วยชุดพื้นเมือง นะชุดพื้นเมืองมา ต้อนรับนักปั่นที่ เดินทางมาถึง นะสถานที่พิพิธภัณฑ์ตรงนี้เนาะ นี่นะฮะสวยงามมากเลยบรรยากาศ อยากให้ทุกท่านได้มาเห็น บรรยากาศการต้อนรับ บรรดานักปั่น จากเมืองไทยเรานะฮะที่เดินทางมาถึงที่ แขวงสะหวันนะเขต ในวันนี้นะครับ เป็นบรรยากาศ บริเวณภายในนะฮะเดี๋ยวเราจะ เดินเข้าไปข้างในแล้วนะครับ
ตลาดโซนอาหารของเราอยู่ด้านในโซนเต็นท์เนาะมา
เสื้อผ้าอาหารการกิน เอามาขายมากมายเลยนะครับ
เลือกซิมเลือกซิมเลือกกินนั่นเองเนาะเลือกรับประทานนั่นเอง